สำหรับใครที่กำลังมองหาความแตกต่างที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว เป็นรถสปอร์ตเจี๊ยบแนะนำคันนี้เลย NISSAN Juke 1.6V ปี 2013 นั่นเองค่ะ
ใช่แล้วค่ะพี่เจี๊ยบแถมยังมาในราคาที่โดนใจต่างหากนะคะ มาแค่ 369,000 บาทเท่านั้นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ ค่ะเรามาเริ่มจากด้านหน้าก่อนนะคะ ด้านหน้านะคะ ตรงนี้นะคะเป็นไฟโปรเจคเตอร์ซีนอนนะคะ ของเขานะคะจะมีรูปทรงโค้งแล้วก็หนานูนขึ้นมาหน่อยนะคะ ตามสไตล์ของ Juke และถัดลงมานะคะ จะมีไฟดวงกลมกลมเป็นตากลมๆค่ะ ถัดลงมานะคะ เป็นไฟตัดหมอกนะคะ ช่วยส่องสว่างในยามกลางคืนด้วยค่ะ
ใช่แล้วล่ะค่ะ แล้วก็เพื่อเพิ่มความปลอดภัยให้กับเรามากยิ่งขึ้นด้วย ในส่วนกระจังด้านหน้าก็ครอบด้วยโครเมียมสีเงิน ซึ่งจะทำให้ตัวรถดูพรีเมียมมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ
ค่ะเรามาต่อกันด้วย body ด้านข้างกันนะคะ ด้านล่างนะคะจะเป็นล้ออลลอยขนาด 17 ค่ะ แม็กนะคะเป็นแม็กล้อเดิมจากโรงงานเลยค่ะ ส่วนกระจกนะคะเป็นกระจกพับไฟฟ้านะคะ แล้วก็จะบอกว่าริ้วรอยด้านข้างรอบๆคันนี้แทบจะไม่มีเลยค่ะพี่เจี๊ยบ
ใช่ค่ะ แล้วก็ตัว body ของเขานะคะ เป็นทรง crossover แบบสปอร์ตเล็กๆ น่ารักกระทัดรัดแบบนี้เลย มาด้วยสีขาวที่เป็นสีที่ให้ความปลอดภัยมากที่สุดในบรรดาของสีรถทั้งหมดด้วยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อที่ body ด้านหลังกันเลยค่ะ body ด้านหลังนะคะเขาดีไซน์ออกมาตามสไตล์ Nissan Juke เลยอย่างไฟท้ายของเขานะคะ ก็จะมีความโค้งมนลากยาวมาแบบนี้ เรียกว่าเป็นแบบบูมเมอแรงนั่นเองนะคะ ด้านบนก็มีสปอยเลอร์เท่ๆมาให้ ไฟเบรกดวงที่ 3 จะอยู่ตรงสปอยเลอร์นี้เลย ถัดกันมาตรงกลางมีกล้องมองภาพขณะถอยจอดมาให้ แล้วก็ด้านล่าง parking sensor มีมาให้ถึง 2 จุด และล่างสุดท่อไอเสียนะคะ ครอบด้วยโครเมียมสีเงิน ซึ่งจะทำให้ตัวรถดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ
ค่ะเดี๋ยวเรามาดูภายในรถกันเลยค่ะ ว้าวภายในรถของเขานะคะดูกว้างมากเลยค่ะข้างนอกนะคะอาจจะดูเล็กแต่ว่าข้างภายในอะค่ะ กว้างวางสัมภาระได้เยอะมากค่ะแถมเบาะนะคะยังสะอาดเจ้าของเดิมอะค่ะดูแลดีมากเลยค่ะสีเบาะนะคะจะเป็นสีแดง ตัดกับดำนะคะทำให้ดูมีความเป็น two-tone ที่ดีมากเลยค่ะ
แล้วก็ถ้าเราต้องการเพิ่มพื้นที่ในการวางสัมภาระนะคะเบาะแถวที่2ก็ยังสามารถพับเก็บลงไปได้อีกด้วยนะคะแล้วก็เวลาอย่างตรงนี้อย่างที่บอกนะคะที่เป็นแผ่นกันลองสีแดงมาใช่ไหมคะเวลาที่เราไปจ่ายตลาดเราซื้อของสดมาเราสามารถวางตรงนี้ได้เลยก็คือไม่ทำให้ภายในรถนะคะดูเลอะเทอะนั่นเองนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันต่อที่ภายในห้องผู้โดยสารกันเลยค่ะ ตอนนี้นะคะเราสองคนก็มาอยู่ภายในห้องผู้โดยสารด้านหน้าเรียบร้อยแล้วนะคะต้องบอกเลยว่าเข้ามาสัมผัสครั้งแรกนั่นก็คือความเท่ความสปอร์ตนั่นเองนะคะแล้วถ้ารถที่แบบภายในที่มีความสปอร์ตก็จะต้องเป็นสีแดงดำแบบนี้เลย
ค่ะเบาะเขานะคะนั่งสบายมากค่ะนุ่มค่ะแล้วก็มีความแบบว่าระบายความเย็นความร้อนได้ด้วยนะคะแบบว่านั่งแล้วแบบรู้สึกดีค่ะแล้วก็ยังมีปีกค่ะโอบกระชับให้เรานั่งแบบว่าดีขึ้นด้วยค่ะแถมยังมีหน้าจอนะคะเป็นหน้าจอทัชสกรีนค่ะฟังได้ทั้งวิทยุเพลง USB นะคะหรือว่าเป็นการ์ดเสียบก็ได้ค่ะแล้วก็ยังรับโทรศัพท์ได้ด้วยนะคะดูหนังฟังเพลงได้หมดเลยค่ะ
ใช่ค่ะถัดกันมานะคะก็จะเป็นปุ่มปรับแรงแอร์แล้วก็ปุ่มปรับแรงลมนั่นเองนะคะในส่วนของเกียร์ก็จะเป็นเกียร์อัตโนมัติ CVT 6 Speed นั่นเองและคันนี้ก็มีโหมดการขับขี่มาให้ด้วยเป็น D โหมดนั่นเองนะคะมีมาให้เลือกทั้งหมด3โหมดถ้าเราต้องการความประหยัดเราก็เลือกที่ Eco Mode นะคะถ้าขับแบบธรรมดาธรรมดาก็เลือกที่ Normal นะคะหรือว่าถ้าเราต้องการขับแบบสนุกเร้าใจก็เลือกที่โหมด Sport นั่นเองค่ะแล้วก็มาดูกันต่อที่ในส่วนของด้านหน้าคนขับนะคะในส่วนของพวงมาลัยจะเป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันที่สามารถเพิ่มเสียงลดเสียงได้รับสายวางสายได้จากตรงนี้เลยภายในด้านหน้าค่ะต้องบอกเลยว่าสวยงามมากๆเลยด้านหลังจะสวยงามเหมือนด้านหน้าไหมเดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ
ค่ะเรามาต่อกันด้วยห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะห้องผู้โดยสารด้านหลังต้องยอมรับว่ากว้างขวางมากๆเลยค่ะถึงภายนอกจะดูเล็กนะคะแต่ภายในอะค่ะดูกว้างและนั่งสบายมากค่ะด้านหลังค่ะนั่งได้ถึง3ที่นั่งนะคะเบาะนุ่มสบายเหมือนด้านหน้าเลยค่ะส่วนนะคะตรงคอนโซลหลังค่ะสามารถวางแก้วน้ำได้ฝั่งละ1แก้วนะคะถ้าลูกค้านะคะท่านไหนอะค่ะได้เห็นจะต้องชอบมากๆแน่ๆเลยค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับ Nissan Juke คันนี้ต้องบอกเลยว่าเขาโดดเด่นในเรื่องของรูปลักษณ์ดีไซน์แล้วนะคะและในเรื่องของสมรรถนะการขับขี่ก็ไม่เป็นรองใครอีกด้วยค่ะ
ใช่แล้วค่ะและก็ต้องมาย้ำกันอีกทีนะคะในเรื่องของราคาน่ารักมากเลยค่ะ 369,000 บาทนะคะและยังมีเลขไมล์ที่น่ารักอีกเช่นกันค่ะแค่ 80,000 เท่านั้นเองค่ะ
สำหรับท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถเข้ามาชมรถ เข้ามาทดลองขับกับเราได้แล้วทุกวันที่ Open Road สำหรับวันนี้เราสองคนก็ต้องขอลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย
OpenRoad Thailand คิดถึงรถ คิดถึงเรา